โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Zixzax โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาป่วน map ไททันอีกแล้วนะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับไปป่วน map ไททัน Insert Player นะครับ เคไททันน้อยได้ปะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปป่วน map Insert นะก็วันนี้ผมจะมาป่วน map อีก map นึงนะครับชื่อ map ว่า Typical Titan Shifting Game นะใช่ไหม Shifting Game นะครับเป็นเขาเรียกว่าหลายคนนะครับบอกว่าเป็น map ไททันที่ปั้นโมเดลได้โคตรสวยนะซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองเล่นประมาณ1วันเต็มนะครับก็ทำให้ผมได้ตระหนักได้ว่า โมเดลสวยจริงนะครับเล่น1วันเลยนะฮะ <laughs> โอเควันนี้ผมจะมาป่วนนะครับช่องเราคือช่องการป่วน ไอเชี่ยฟอลโก้นี่วะ วันนี้ผมจะไปเป็นไททันแล้วก็ไปป่วนนะครับเฮ้ยเพื่อนหวัดดีหวัดดีหวัดดีเฮ้ยมีคนใส่ชุดเหมือนผมเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะครับทุกคนตอนนี้ ทาง Roblox นะครับเขามีชุดนอนมาแจกฟรีนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับก็เข้าไปที่ ตัวละครของผมนะครับแล้วก็ไปที่การแต่งตัวนะของผมนะแล้วก็กดเข้าไปที่ชุดนี้ได้นะมันจะแจกฟรีนะครับทุกคนรีบไปรับนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนนะชุดนี้นะแต่บอกเลยว่าน่าจะสวยมันสวยนะก็มันสวยเลยแหละนะครับผมก็หลังจากนี้นะครับเวลาผมเล่น Roblox ก็จะเห็นชุดนี้อยู่อีกยาวเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมนะ มีแววได้เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะหาคนวาดรูปให้นะก็ถ้าเกิดใครอยากวาดให้ผมฟรีๆนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะโปรโมทร้านให้ฟรีด้วยนะ นะครับผมนะ จริงๆก็อยากได้รูปโปรไฟล์ช่องที่เป็นแบบตัวการ์ตูน Roblox อะไรเงี้ยนะ อันก่อนเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือผมวาดเอาเองนะทุกคน นะครับผมนะหรือถ้าไม่มีใครมาให้วาดฟรีก็ ต้องเสียตังค์จ้างเขาวาดนะครับผมโอเคก็มาพูดเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็นไททันเลยละกันนะวันนี้ผมจะเล่นเป็นทั้งหมดกี่ตัวดี3ตัวละกันนะเป็นไททันโจมตีแล้วก็ไททันคอแล้วก็ไททันมหึมาแล้วกันนะโอเคเปิดด้วยการเป็นไททันอะไรดีไททันโจมตีแล้วกันนะเป็นเอเลนนะครับเอ้ย ขอเล่นขอเกรียนคนก่อน ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย นี่ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย ฟันที่ต้นคอใช่ไหมเล็งที่หัวใช่ไหม อะไรคำรามเหรอ ฟันที่ต้นคอฟันที่ต้นคอฟันที่ต้นคอใช่ไหมฟันที่ต้นคอใช่ไหมเอาไม่โดนโอ้มันปิดคอไว้ทุกคนเดี๋ยว นี่มันเปิดต้นคอแล้วฟันที่คอใช่ไหมฟันที่หัวใช่ไหมฟันที่หัวนะฟันที่หัว โอ้ยมันเปิดมือเพชรมันเปิดมือเพชรนี่ไงนี่ไงฟันที่หัวใช่ไหมฟันที่หัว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 โอ้ยมันปิดอ่ะมันปิดอ่ะไงดีวะมาได้เวลาแปลงร่าง โอ้ยการแปลงร่างแม่งโคตรเท่มา คำราม นี่ไงมาดิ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 ไปไหนไปไหนไปไหน นี่เปิดมือเพชรเอามีคนตาย เอาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมานี่จับแดก นี่จับกินโอเคไปป่วนต่อนะครับตอนนี้แปลงร่างเป็นไททันเรียบร้อยแล้ว โอเคตอนนี้ยังไม่เจออุ้ย โอ้โหตัวใหญ่เกินเฮ้ยมีคนถอนร่างออกมาว่ะ เอาไงดีวะจับแดกคนนะนี่เขาสู้ตรงนี้ไว้ ผมอยากกินคนโชว์คนดูว่ะจับคนขึ้นมา นี่เอา จับดิ บอกให้มึงจับขึ้นมาจับขึ้นมาจับขึ้นมาโอ้ยโอ้โหแม่งแปลงร่างละมาได้ แปลงร่างใช่ไหมได้มาล่ะอะไรเอเลนคูเกอร์เหรอเอเลนคูเกอร์เหรอคูเกอร์เหรออยากคูหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงเอาไหมเอาไหมเอาไหมรุ่นปู่จะสู้รุ่นหลานเหรอมาดิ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 เปิดมือเพชรนี่ไงมือเพชรนี่ไงมือเพชรมือเพชรนี่ไงมือเพชรเอาดิเอาดิวัดไหมล่ะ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 วัดเอาไว้ทำบุญนะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะนี่ตายสายแก่ ไม่มีใครสู้เมาส์ที่ลื่นสำหรับพี่ได้จับคนแดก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 โอเคตาย เฮ้ยผมอยากจับคนกินนะ จับคนกินได้ปะอุ้ยกูเป็นอะไรอีกเนี่ยวะ มีคนแปลงร่างว่ะเอาแม่งเลยเอเลน เอาไหมเอาไหมเอ้ยทำไมมันเกิดร่างนานจัง อุ้ย อุ้ยเฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ ทำไมท้องฟ้าเป็นเงี้ย เฮ้ย ทุกคนทำไมท้องฟ้าเป็นเงี้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว ทำไมท้องฟ้าเป็นเงี้ย เฮ้ยใครรู้คอมเมนต์ดิ เฮ้ยผมงงเลยอ่ะกำลังล่าคนอยู่ทำไมเป็นเงี้ย อะไรวะทุกคน งง เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ยครับทุกคนหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ท้องฟ้ากลายเป็นสีม่วงนะครับตอนนี้ก็หายไปแล้วนะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ท้องฟ้ากลายเป็นสีนั้นเป็นเพราะอะไรนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยละกันเนาะโอเคมาไปป่วนกันต่อเลยมารอบนี้เป็นWarhammer มา ไททันครอนสงครามนะครับจริงๆเนี่ยไททันนี้มันมี2ร่างนะครับมีร่างของ ลอร่านะใช่ไหมลอร่ากับ อันนี้อันนี้เอ็นอันนี้เซนอะไรสักอย่างปะทะใครดีเอ้ยตรงนู้นเขาตีกันอยู่มา เจอเลยแปลงร่างโอ้โหนี่ เยโด นี่พูดได้ด้วย โอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆมาตีแม่งเลยอยู่ไหนวะ ไปไหนกันแล้ววะ เอ้ยเอา อีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยมุกล็อกชิบหายเลยเองวะเฮ้ยไททันดิงไททันดิงเอาแม่งดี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  เอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี เฮ้ยมีคนตีกันอุ้ยอุ้ยมากันเต็มเลย มากันเต็มเลยมาเต็มเลย เอาดิเอาดิเอาดิตีแม่งท้องฟ้าเป็นอย่างนี้แหละเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเอเลนมาเอเลนมาเอเลนมา กด skill กด skill กด skill มาดิมาดิมาดิเอาเปล่าเอาป่ะเอาป่ะล่ะเอาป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 ่ะเอเลนเอาป่ะเอาป่ะเอเลนเอาป่ะ ไอตัวนี้มันตีช้านะ ไททันตัวนี้มันตีช้ามากเลยเอาป่ะเอาป่ะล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 ่ะไปไหนเอเลนไปไหนมานี่มานี่มานี่ไปไหนเอาไปไหนแกเออสวยมา จับแม่งแดกเลย จับแม่งแดกอยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้ร่างคนไอ้ร่างคนจับแม่งแดก จับแดกเลยจับแดกเลย โอเคตายแดกไม่ได้ก็ตายเลย ทำไมท้องฟ้าเป็นอย่างนี้วะอุ้ยนี่ไงเอเลนมาละ มาเอาเป้าเอาเป้า เอาเป้าลอริโอลอริโอลอริเอลอริเอเอาป่ะเอาป่ะเอ้ยมันจะทำลายร่างคน นี่ไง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 นี่นี่นี่กด skill ไป นี่ไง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 เออ นี่ไงแกไอ้แกตายซะเอเลนเออเออนี่นี่นี่ในอนิเมะทำกูไว้เยอะนี่เอาเอ้ยเอาผมตาย เฮ้ยตายพร้อมกันเลย เฮ้ยไปไหนเฮ้ย สวยเฮ้ยตรงนี้มันแปลงร่างแล้วอะ เดี๋ยวรอบนี้ขอแปลงร่างตัวหน่อยดิ นี่แล้วกัน นะไททันเกาะ โอ้ยกดเลยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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 ใจเออ ไอสัตว์ นี่นี่นี่เอ้ยไททันวิปริตเอ้ยเฮ้ยไททันวิปริต เอาไปไหนแล้วอะ อะไรครับเนี่ย งงไปหมดละโอ้ยตรงนู้นไททันวิปริตเต็มเลยอะ มันเกิดจากไหนอะใครเสกมาวะ ราชาไททัน เฮ้ยแบบนี้มีราชาไททันด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยมีราชาไททันด้วยวะ แล้วราชาไททันอยู่ไหนอะ อุ้ย ไหนวะอ๋อนี่ไง เฮ้ยราชาไททัน เดี๋ยวแปลงร่างเป็นไททันคอนก่อน อุ้ย อยู่ไหนวะเอ้ยฟีด้านี่ว่ะ เฮ้ยฟีด้าฟีด้า เอาดิเอาดิเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เฮ้ยพลังราชาไททันวะ นี่ฟีด้าฟีด้าฟีด้าอยู่นี่ฟีด้า นี่นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยชิงพลังราชาไททัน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  นี่ไงนี่ไง โอ้ยไม่ผมตายอ่ะ โอ้ยไม่ผมตายอ่ะ เดี๋ยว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 เฮียอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เฮียอะไรวะเดี๋ยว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 เออนี่มาละ อะไรวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 โอ้ยโคตรวุ่นวายโคตรวุ่นวายโคตรวุ่นวายวุ่นวายมากวุ่นวายมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยวุ่นวายเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิ้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเตะกูไกลเลย นี่มา มาละ อยู่ไหนวะโอ้ยมันทำลายกูมันจะฆ่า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 กู นี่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 เอาดิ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  นี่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 เอาดิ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 โอ้ยโอ้ยผมจะตายผมจะตายจะโอ้กูตายเลยโอ้ย โอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็วเร็วเร็วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยเอา ไอ้เหี้ยเอ้ยไททันแม่งรอดกูไปอีกละ
What? What the fuck?
ไปป่วนต่อไปป่วนต่อ อะไรวะเนี่ยทุกคนมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ รวดเร็วมากนะไม่ได้กูตั้งตัวเลย ยังงงอยู่เลยเกิดอะไรขึ้น มาแปลงร่างกลางฝูงชน พลังไททันเกราะ มา มาเล่นแม่งเลย เอาป่ะเอเลนเอาป่ะเอาป่ะเอเลนนี่ไททันเปราะมาแล้วไททันเปราะโจมตีโคตรช้าแต่มันแรงอยู่นะ โจมตีช้าไป นี่คำราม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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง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  นี่ไงอุ้ยจะตายว่ะแป๊บนึงผมขอเปลี่ยนร่างก่อนขอเปลี่ยนร่าง ไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนร่างก่อนอุ้ยอ้าว มาไม่เป็นไรทุกคนมารอบนี้เป็นไททันคอลอสซอลร่างไหนดีร่างอามินละกัน เดี๋ยวไปหาพวกฝูงชนก่อนแน่ นี่เกิดกลางหมู่บ้านไททันอามินว่ะ โอ้คำรามด้วยคำรามด้วย นี่มุมมองอามินโอ้โหโคตรเท่ เท่เกินนะฮะแล้วกูจะไปไหนได้เนี่ยอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยให้กูเหงาแล้วเดียวดายอีกแหละโอเคมาโอ้โหคน อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เอาว่ะเอาว่ะ อยากแบบต่อยไททันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไททันตัวเดียวเองเหรออุ้ยนี่อยู่นี่เต็มเลย รอบนี้เป็นไททันไททันลิงแล้วกันมา ร่างซีกนะครับ ฟึบนี่แปลงร่างกลางฝูงชนเป็นไงโคตรเท่ เทศศาสตร์เอ้ยซีกปะทะพ่อซีกว่ะ มา ว่าไงพ่อต่อยผมเปล่าพ่อปาก้อนหินนี่ต่อยผมเปล่าพ่ออุ้ยโจมตีแรงอยู่นะอุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะเอาเปล่าพ่อเอาเปล่า เอาเปล่าพ่อเนี่ยกูให้น้องเลยกูให้น้องกับพ่อเนี่ยมาเข้ามาทีละตัวเลยมาโถมมาเลยโถมมาเลยนี่คำรามคำรามคำราม นี่คำรามคำรามนี่เอออุ้ยมันลุมมันลุมมันลุมเอาว่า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 เออสวยพ่อมึงตายเอ้ยไม่ใช่เออพ่อตายถูกแล้ว นี่จับแดกจับแดกจับแดก โอ้โหเรียบร้อยครับเอ้ยเอาไงเอาไงเอาไงเอเลนอะไรเอเลนเอเลนอะไรอะเอาไงอะเอาไงอะเอเลนเอาไงอะ เอเลนเอาไงอะเอเลนเอาเอเลนตาย สู้ซีกไม่ได้ครับ นี่จับแดกจับแดก โอ้โหคำราม ก้าวร้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันแน่เกิดใหม่วะ ได้ ได้ เดี๋ยวมึงเจอแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไททันเกราะไททันเกราะร่างสองแป๊บนึงแปลงร่างตรงนี้เลย แปลงร่าง ปูงนี่มาแล้ว <laughs> มาไททันร่างสอง มามามา มามาให้หมดมาให้หมด อยู่ไหนอยู่ไหนจับแม่งแดกเลยจับแม่งแดกเลย อยู่ไหนอยู่ไหน จับแดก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  เฮ้ยมีไททันเกิดไททันเกิด เอาป่ะเอาป่ะอันแน่อันแน่ไททันเกาะปะทะไททันเกาะว่ะมาดิมาดิมามาดิเอออุ้ยอุ้ยมันต่อยกูเด่นเลยเอาป่ะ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  เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะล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 ่ะเอาล่ะเอ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตายแป๊บนึงกูจะตายกูจะตายกูจะตายเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเนี่ยชนแม่งเลยสัตว์เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายเดี๋ยว นี่ไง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 เอ้ยมีคนตายมีคนตาย สวยสวยจับแดกจับแดกเออ ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา จับปาดมือปาดมือ กดปาดแขนอีกรอบนึง พลังขึ้น นี่มา มาเอเลนเอเลนอยู่ไหน มาละคำราม ไหนเอเลนอยู่ไหน เอเลนอยู่ไหน ไม่มีเอเลนเหรอเอาพ่อมึงก็ได้นี่ไงนี่ไงชนพ่อมึงนี่ไงเอาเลือดเหลือ500เอาเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยใครเกิด ไททันตัวไหนอะ ฮันแน่ เอาไททันอะไรเอาไททันร่างไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไรมีคนอยู่ตรงนี้จับแดกแม่งเลย เหยียบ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 ตายไซแก่ เอาปะล่ะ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงต่อยไม่โดนหรอกเอาดิลุมแม่ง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 ดิสวยตายซะไอ้แก่ โอเคผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็คลิปนี้อาจจะป่วนน้อยนิดนึงนะก็ไม่รู้ว่าป่วนหรือเปล่านะทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะไปแล้วบ๊ายบายไปฆ่าไททันก่อน กูจะฆ่ามึงไททัน
เคยจะรู้ว่าเธอจะเป็นยังไงใจของเธอคงเจ็บคงช้ำน้ำตามันปนลงไปรักที่เธอเคยตั้งความหวังฉันเอามือไปละเลงเจตนาฉันก็อย่างนั้นไม่รู้จะทนทำไมฉันเลยต้องปล่อยเธอเดินไป กับคนที่ดีและลืมคนเก่าอย่างฉัน